ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย หลังจากที่คุยกับชายคนนั้นแล้วผมก็สลบไป หรือว่านี่จะเป็น New World งั้นเหรอ ผมอยู่ที่โลกใหม่แล้วอย่างนั้นสินะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้มาโลกใหม่แล้ว บอกได้ว่าโลกนี้มีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมากๆเลยแหละฮะ แล้ว EP นี้ผมจะไปทำอะไรบ้าง ก็ไปรับชมกันดีกว่าฮะ Let's go โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โลก 2 แล้วฮะ ผมก็ได้เปลี่ยนชุดยูนิฟอร์มใหม่ด้วย เท่ปะล่ะครับ มีแผลกลางหน้าอกถึง 2 ที่เลยนะฮะ แล้วก็ดาบเซเบอร์คู่ใจของผมอีกด้วย อย่างแรกที่ผมทำเลยฮะ ผมก็ได้บินไปสำรวจสถานที่หน่อยว่ามันมีอะไรบ้าง และผมต้องไปฟาร์มที่ไหนต่อ ตรงนี้มีตึกราบ้านช่องเยอะเลยนะฮะ ผมก็บินไปเจอกับโคลอสเซียม ดูเหมือนว่านี่จะเป็นเกาะเดสโรซานะฮะ พอผมบินสำรวจไปสักพักผมก็ได้มาเจอที่ที่หนึ่งที่เรียกว่าคาเฟ่ ที่นี่ก็อาจจะเป็นศูนย์รวมแล้วมั้ง ผมน่าจะมาที่นี่บ่อยเลยแหละครับ แล้วผมก็เดินมาเจอกับลุงสุ่มผลปีศาจคนเดิม แล้วทำไมหน้าตามันคล้ายกับคนที่อยู่โลกแรกเลยฟะ สงสัยจะเป็นฝาแฝดกันนะฮะ จากนั้นผมก็เข้าไปสุ่มผลปีศาจ และผลปีศาจที่ผมได้ก็คือผลควันฮะ แต่โลกนี้ผมคงจะไม่ใจดีเหมือนโลกแรกแล้วล่ะฮะ ที่จะสุ่มผลปีศาจไว้แจกคนอื่น เพราะโลกนี้มันมีกล่องเก็บผลปีศาจยังไงล่ะ แต่ว่ามันก็เก็บได้ชนิดละอันนะ แล้วผมก็เอาผลปีศาจที่สุ่มได้ไปเก็บไว้ในกล่อง เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมผมมีผลสปิน นั่นก็เพราะผมได้มาแอบสุ่มนั่นแหละฮะ ก็คนมันอยากได้ผลพระเนาะ แล้วผมยืนอยู่ดีๆก็มีคนเอาผลทรายมาให้ผมเฉยเลยล่ะฮะ รออะไรล่ะครับ เก็บสิครับ แล้วเขาก็จะมาเทรดผลพระกับผมด้วยฮะ ซึ่ง <laughs> ผมเทรดกับเขาไม่ได้ครับ นั่นก็เพราะผมไม่มีผลปีศาจที่ราคาใกล้เคียงกับผลพระ ซึ่งผลพระจะราคาอยู่ที่ 1,200,000 ฮะ ผมก็ต้องหาผลอะไรก็ได้ที่ราคาใกล้เคียงกับผลพระ หรือราคาห่างกันมากสุดได้แค่เพียง 40% ครับ ก็คือผมต้องมีผลปีศาจที่ราคา 7-8 แสนนั่นแหละฮะ แต่ตอนนี้ผมไม่มีนะเซ่ไปขอผลได้จาก EP ที่แล้วคืนได้ไหมเนี่ย แต่ก็เหมือนพระเจ้าจะเข้าข้างผมอะเมื่อผมลองเดินไปดูที่ร้านขายผลปีศาจ ปรากฏว่ามันมีผลพระมาขาย ในที่สุดผมก็ได้ใช้ผลพระสักที 1,200,000 แลกกับผลพระ ใครไม่เอาก็บ้าแล้วครับ ผมไม่ต้องคิดอะไรมากเลยล่ะครับ แล้วผมก็กดซื้อผลพระมา เรียบร้อยฮะ แล้วก็ได้ฉายาอะไรก็ไม่รู้มาด้วยนะฮะ <laughs> ปีกสีทองโคตรโก้เลยครับ ผมจะได้ฟาร์มในโลกนี้แบบชิลๆแล้วล่ะฮะ จากนั้นก็มีแจ้งเตือนขึ้นว่ากำลังจะทำลายโรงงาน ผมก็เลยลองไปหาโรงงานดู แล้วมันก็อยู่ใกล้ๆกับคาเฟ่นั่นแหละฮะ ผมจึงรีบวิ่งไปเพื่อที่จะทำลายโรงงาน ผมตีได้ไม่นานผมก็ตายครับ โลกนี้นี่มีคนโหดๆอยู่เพียบเลยฮะ skill ใส่ผมไม่กี่ทีเอง พอผมไปเกิดใหม่ผมก็ต้องรีบวิ่งไปฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ผลแสงแล้ว จะไปไหนมาไหนก็ต้องเดินไปอย่างเดียวละฮะ ดีนะกลับมารอบนี้พวกเขาทำอะไรผมไม่ได้ ผมก็ใช้ดาบเซเบอร์คู่ใจของผมทำลายโรงงานไปได้ฮะ แต่ผมก็ไม่ได้ของอะไรจากการทำลายโรงงานเลย ผมทำไปเพื่ออะไรวะเนี่ย แล้วผมก็เลยมาสำรวจต่อฮะ สำรวจมาสักพักหนึ่งผมก็เจอกับซาบิ พอผมเข้าไปทักเขาก็ไล่ผมไปซะอย่างนั้น หลังจากสำรวจก่อนนี้เสร็จแล้วผมก็กลับมาฟาร์มฮะ แต่พอผมใช้ผลพระเนี่ยมอนก็จะตีเราเข้าฮะ ไม่เหมือนผลแสงที่มอนจะตีผมไม่เข้า มันตีเจ็บเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยไอมอนโลก2รอผม awake ผลพระให้ได้ก่อนเถอะพวกแกจะไม่มีสิทธิ์ได้แตะต้องตัวผมอย่างแน่นอน ผมฟาร์มไปสักพักก็ได้มาเจอกับน้อง FC อีกแล้ว ผมก็เลยยืนคุยกับเขาสักหน่อย และผมก็ขอให้เขาช่วยพาผมไป awake ผลพระ ซึ่งน้องเขาก็จะช่วยผม awake ผลพระนะฮะ ผมเลยได้ทำการตามน้องเขาไปยังแลบ awake น้องเขาได้พาผมข้ามสะพานไบฟอสมา เดี๋ยวนะ อันนั้นมันผิดเรื่องหรือเปล่าครับ ผมก็ได้นั่งเรือไป บอกเลยว่านั่งเรือโลกนี้แม่งโคตรนานเลยครับ และผมก็ได้มาที่เกาะพังฮาศาสตร์เข้าแลบไปกดปุ่มโค้ดสีเพื่อที่จะให้ประตูลับเปิด ซึ่งโค้ดสีจะเรียงตามนี้เลยฮะ ประตูลับทางซ้ายก็จะเปิดออก ผมก็ปีนขึ้นไดมาเห็นกล่องผมเลยแวะเก็บซะหน่อย แล้วก็เข้าไปอยู่ในแคปซูลฮะ จากนั้นน้องเขาก็พาผมว้ามาที่เกาะ awake ของพระครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ 5 เกาะก็เรียงตามระดับความยากเลยฮะ พอผ่านเกาะแรกแล้ว ผมก็ขึ้นเรือมาเพื่อไปยังเกาะต่อไป พอเสร็จเกาะ2ก็ไปเกาะที่3ต่อ เกาะนี้เริ่มจะมีพระโผล่ออกมาแล้วฮะ เกาะ3ผ่านแล้ว ขับเรือไปเกาะ4ต่อเลย เกาะ4นี่มีพระออกมาเยอะมากเลยฮะ ซึ่งผมก็คงจะไม่ไหวหรอกนะฮะ ทำได้แค่ช่วยตีไอมอนตัวเล็กแค่นั้นแหละฮะ แต่มอนตัวเล็กนี่แม่งก็ตีแรงชิบหายเลยแหละฮะ ยิ่งใช้หมัดอิเล็กโตด้วยนี่ยิ่งแรงเลยแหละครับ ต่อยผมเกือบตายเลย พอเกาะ4ผ่านแล้วก็ได้เวลาไปยังเกาะสุดท้าย ซึ่งเกาะสุดท้ายมันจะมีบอสของพระอยู่ฮะ เป็นบอสพระที่ awake ครบทุก skill แล้วด้วย ผมเลยคิดที่จะปล่อยน้องเขาให้โซโล่ไปฮะ ผมว่าทำได้ก็เพียงยืนดูห่างๆอย่างห่วงๆแค่นั้นแหละครับ skill มันอลังการมากเลยแหละครับผลพระเนี่ย แล้วผมยืนดูอยู่ดีๆบอสมันก็ปล่อย skill มาใส่ผม และผมก็ตายครับ นึกว่ายืนอยู่ที่สูงๆแล้วจะรอดซะอีก ยังจะ skill มาโดนใส่ผมจะผ่านอยู่แล้ว ผมก็เลยไปใหม่อีกรอบฮะ รอบนี้คือผมรอบนเรือแทบจะทุกเกาะเลยนะฮะ ก็คนมันกลัวตายนี่นะ แป๊บเดียวก็ผ่านเกาะ4ได้แล้วล่ะครับ พอมาถึงเกาะสุดท้าย ผมก็ให้น้องเขาโซโล่คนเดียวเหมือนเดิม และด้วยความที่ผมกลัวตายมากๆ ผมเลยกระโดดขึ้นไปแล้วกดใช้ skill ข้างบนฟ้าฮะ มันจะเป็นการลอยตัว บอสก็น่าจะ skill ไม่โดนใส่ผม เอ้าเฮ้ย มือลั่น มาหลุดตอนบอสปล่อย skill พอดี และดูเหมือนว่าน้องเขาจะสู้ไม่ไหวฮะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ผมคนเดียว ผมเลยตัดสินใจที่จะจัดการกับเจ้าบอสตัวนี้ฮะ <laughs> บอสแค่นี้ทำอะไรผมไม่ หลังจากนั้นผมก็ช่างแม่งแล้วล่ะครับ กลับไปฟาร์มของเราต่อดีกว่า แล้วผมได้มาเปลี่ยนใช้ผ้าคลุมเหมือนเดิมแล้วฮะ เพราะการที่ใช้ผลพระเนี่ยมันจะต้องมี melee ที่เยอะเอาเรื่องเลยแหละฮะ ผมฟาร์มได้พักหนึ่งผมก็คิดที่จะเปลี่ยนเผ่าไปเป็นเผ่ามิงครับ เพราะเผ่ามิงเนี่ยมันจะทำให้ผมวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ dash ไกลขึ้นด้วย น่าจะเหมาะกับผลพระมากกว่าเผ่าสกายเปียฮะ แล้วผมก็ได้ไปสุ่มฮะ เผ่ามิงนี่มันมีครีบด้วยเหรอฮะ นี่มันเผ่ามนุษย์เงือกเฟ้ย รอบที่2รอบที่3 เฮ้อ มาตีโรงงานแก้เซ็งดีกว่าฮะ โอ้โห ตีโรงงานก็ไม่ได้อะไรอีก สงสัยดวงจะหมดไปกับโลกแรกแล้วล่ะครับ กลับมาฟาร์มได้สักพักก็เจอน้อง FC อีกคนเข้ามาช่วยผมฟาร์ม ก็ขอบคุณมากเลยฮะ แต่ตอนนี้ผมขอฟาร์มคนเดียวก่อนนะฮะ เดี๋ยวไว้ผม awake ผลปีศาจอื่นๆผมจะเรียกให้มาเป็นทีมงานแล้วกันนะครับ พอผมฟาร์มจนเบื่อเพราะเลเวลมันขึ้นยากมาก ผมเลยมายืนดูเขาตีกัน นึกว่าดูโฟคิงอยู่นะฮะ หลังจากดูหนังเสร็จแล้ว เอ้ย ดูเขา PVP กันเสร็จแล้ว ผมก็มาสุ่มเผ่าอีกรอบฮะ ผมคิดว่าถ้ารอบนี้ผมไม่ได้เผ่ามิง ผมก็น่าจะไม่เอาแล้วล่ะครับ และเหมือนคำพูดของผมมันจะไปดลใจชายคนที่สุ่มเผ่านะฮะ ผมก็ได้เผ่ามิงมาเป็นที่เรียบร้อย ผมไม่ค่อยรู้สึกดีใจเท่าไหร่เลยนะครับ แล้วผมก็ได้กลับมาฟาร์ม แล้วก็ดูเขา PVP วนอยู่อย่างนี้เลยฮะ แต่อยู่ดีๆท้องฟ้าก็มืดลงเฉยเลยล่ะครับ ทั้งที่ยังเป็นตอนเช้าอยู่ ผมก็ไม่รู้นะฮะว่ามันเป็นเพราะอะไร เพื่อนๆที่รู้ก็บอกผมใต้คอมเมนต์ไว้ด้วยนะฮะ มันนั่งที่คาเฟ่ให้หายเหนื่อยซะหน่อย จากนั้นก็มีชาวแก๊ง นั่นก็คือน้อง FC ผมนั่นแหละฮะ มาบอกผมว่าจะช่วยผม awake ผลพระ รออะไรล่ะครับ ผมก็ตอบตกลงให้เขาช่วย จากนั้นผมก็ไปที่แลบเดิมเลยฮะ แต่รอบนี้ผมไม่ได้นั่งเรือไปนะครับ ผมทำการกระโดดไปแม่งเลย เพราะว่าเรือมันช้าจริงฮะ พอผมกระโดดมาถึงเกาะแล้ว ผมก็เข้าแลบมากดโค้ดสีเหมือนเดิมครับ แล้วก็เข้าไปรอในแคปซูล รอบนี้มากันเยอะหวังว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะ แล้วก็ว้ามายังเกาะพระฮะ คือเกาะ1เกาะ2เกาะ3นี่แบบแป๊บเดียวผ่านเลยนะฮะ ผมผ่านทั้ง3เกาะได้แค่เพียง3นาทีเท่านั้นฮะ ก็คือตีไปเกาะละนาทีครับ และเกาะที่4พระเล็กจะเยอะแค่ไหนก็โดนพระใหญ่ตบปลิวอยู่ดีฮะ โอเคฮะ ตอนนี้ก็เหลือเกาะสุดท้ายแล้ว ผมจะ awake ได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับน้องๆทั้ง3คนแล้วแหละฮะ แล้วก่อนบอสจะตายผมก็ไปปิด damage สุดท้าย หรือผมลาดน้องเขานั่นแหละฮะ จากนั้นมันก็พาผม warp มาที่ไหนก็ไม่รู้ฮะ มีผมอีกคนยืนอยู่ด้วยผมเลยเดินเข้าไปคุย แล้วก็ warp มาที่คาเฟ่ฮะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ผมจะ awake ผลพระได้แล้วนะฮะ ผมก็เลยลองเดินออกไปแปลงร่างดู วู้ฮู้เหมือนผมเป็นไททัน60 เมตรเลยนะฮะ จากนี้ผมก็จะได้ฟาร์มแบบสบายใจโดยที่ไม่ต้องกลัวมอนตีตายแล้วล่ะครับ เก้าอี้มันทำด้วยแร่ไวเบเนียมเหรอครับเนี่ย ขนาดพระตัวใหญ่นั่งขนาดนี้ยังไม่เป็นอะไรเลย และผมก็คิดได้ว่าฉายาผมก็ได้มาเยอะแล้วนะ ผมเลยลงไปข้างล่างคาเฟ่เพื่อที่จะเปลี่ยนฉายาหน้าชื่อแบบเท่ๆ แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีฉายาเท่ๆเลยละฮะ ผมก็เลยเลือกใส่ฉายา The Shadow นี่ก็น่าจะเป็นฉายาที่เท่ที่สุดสำหรับผมแล้วนะ และตอนนี้ผมก็อยากมาเปลี่ยนใส่อย่างอื่นบ้าง ผมก็เลยเลือกที่จะใส่แว่นตาครับ จากนั้นผมก็โดนใครไม่รู้มายิงปืนพิษใส่ผม ผมก็พยายามที่จะหนีฮะ แต่ปืนเขามันแรงมากๆเลยครับ แล้วผมก็ตายครับ อยู่ยากแล้วสิโลกนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ผมก็กลับไปฟาร์มต่อด้วยผลพาที่ตื่นแล้ว ฟาร์มแบบเลือดไม่ลดฮะ เป็นอะไรที่ดีมากเลย ตอนนี้ผมเลเวล 725 แล้ว ผมเลยมาทำการฟาร์มจุดที่ 2 ฮะ ซึ่งมันก็อยู่ใกล้ๆกับโคลอสเซียม ฟาร์มไปสักพักผมก็เปิด YouTube ดูว่าผลพาเนี่ยมันบินไปยังไง เพราะผมเห็นคนอื่นบินกันเต็มเลยล่ะครับ สรุปว่ามันบินได้จริงฮะ แล้วเหมือนจะเร็วกว่าผลแสงอีกด้วย แต่ถ้าบินไปไกลมันก็จะ warp กลับมาจุดเดิม เหมือนมันเป็น bug นั่นแหละฮะ ผมก็เลยบินมาที่เกาะน้ำแข็งฮะ เพราะว่าที่นี่มันจะมีบอสคุซันอยู่ มันจะอยู่ข้างบนเกาะในปราสาทน้ำแข็งฮะ คือไอ้บอสคุซันเนี่ยหลังจากจัดการมาได้แล้วมันจะมีโอกาส drop กุญแจ Library Key กับ Hidden Key ซึ่งโอกาส drop ของกุญแจจะอยู่ที่ 1-15% เลยนะฮะ แล้วก็มีโอกาส drop จากมอนของเกาะนี้เพียง 0.5-1% เท่านั้นครับ แต่กุญแจที่ผมอยากได้มากที่สุดก็คือ Hidden Key ฮะ เพราะว่ามันจะสามารถเอาไปเปิดกล่องในห้องลับได้ และในกล่องนั้นจะมีดาบในตำนานอยู่ หรือเรียกกันในนามดาบเรนโกคุครับ จะเป็นดาบสีแดงแต่ถ้าเคลือบฮาคิแล้วมันจะเท่มากๆเลยแหละฮะ มันจะมีออร่าสีดำวนอยู่รอบๆของใบดาบ ซึ่งผมนั้นอยากจะได้ดาบนี้มาครอบครองมากเลยแหละฮะ คงจะเท่น่าดูเลย และหลังจากนั้นผมก็เข้าสู่มหกรรมการล่าบอสคุซันฮะ อ้าว แต่ว่าเหมือนจะโดนจัดการไปแล้ว ผมก็เลยย้ายเซิร์ฟใหม่ฮะ แล้วก็มาเจอที่เซิร์ฟนี้ ก่อนอื่นผมก็ขอเข้าไปแวะเก็บกล่องสมบัติก่อนฮะ และผมก็เข้าไปท้าทายบอสคุซัน หลังจากนั้นเพื่อนๆก็คงจะเดาออก ใช่แล้วแหละครับ ผมตายครับ บอสตัวนี้มันใช้ผลน้ำแข็งที่ตื่นแล้ว skill มันแรงมากเลยเลยฮะ แถมถ้าโดน skill เข้าไปผมก็จะแข็งแล้วก็เดินไปไหนไม่ได้อีกด้วย โกงจัดเลยฮะ แล้วผมก็กลับขึ้นมาใหม่ จากนั้นผมก็ได้ล่อมันให้มันมาติดขอบบันได แล้วมันก็จะทำอะไรผมไม่ได้ genius สุดๆเลยใช่ปะครับ ผมก็ได้ตีมันฟรีเลยล่ะครับ แต่มันก็ไม่ยอมแพ้ปล่อยน้ำแข็งมาแช่ผมอีก ผมเลยอ่านทางมันเอาฮะว่ามันจะปล่อยน้ำแข็งมาตอนไหน ถ้ามันปล่อยน้ำแข็งออกมาผมก็แค่หลบครับ และแล้วผมก็จัดการกับบอสคุซันลงได้ฮะ แต่มันก็ไม่ drop อะไร ผมก็เลยหาเซิร์ฟใหม่เพื่อที่จะจัดการกับมันเหมือนเดิม ผมขอบอกตรงนี้เลยฮะว่าโอกาส drop 1-15%เนี่ยแม่งโคตรยากเลย ไม่รู้ 15%จริงหรือเปล่า ผมได้ทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของบอสตัวนี้ไปเยอะมากแล้วมันก็ยังไม่ drop hidden key ให้ผมนะฮะ ได้มาอย่างเดียวก็คือ Library Key แล้วผมก็เอา Library Key ไปเปิดประตู แล้วก็มีคนอยู่ในนั้นด้วยฮะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาให้ทำอะไร ผมเลยไม่สนใจ ไปทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของบอสต่อดีกว่า ผมจะให้เพื่อนๆดูดวงของผมฮะ แล้วเพื่อนๆก็นับเอาเลยฮะว่าผมจัดการไปแล้วกี่ตัว แล้วผมก็ท้อแล้วฮะ ผมก็เลยกลับมาที่คาเฟ่เพื่อมาสุ่มผลปีศาจ และผลปีศาจที่ผมได้ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลย ผมก็เลยเอาไปเก็บไว้ในกล่องเหมือนเดิม แล้วเพื่อนๆจะสังเกตว่าในกล่องเนี่ยมีผลปีศาจเยอะมาก นั่นก็เพราะตอนที่ผมไม่ได้อัดคลิปผมก็มาสุ่มเล่นๆครับ เพราะผมอยากเก็บผลปีศาจให้ครบทุกชนิดเลย เผื่อเพื่อนๆที่ดูคลิปคนไหนอยากได้ ผมก็จะมาแลกให้ครับ ดีไหมล่ะ และผมก็กลับมาจัดการบอสคุซันต่อ เพราะผมยังคงหวังว่ามันจะ drop มาให้ผมสักอันก็ยังดี รอบนี้ผมได้จัดการไป3ตัวฮะ มันก็ไม่ drop เหมือนเดิมอะนะ ผมก็เลยไปแก้เครียดกับบอสเกาะอื่นๆ แต่ดูเหมือนว่ามันจะทำให้ผมเครียดกว่าเดิมนะฮะ เพราะว่าผมจัดการกับบอสนั้นไม่ได้เลยครับ ผมก็เลยกลับมาที่เกาะเดโรซาแล้วก็กลับมาเก็บบอสทุกตัวในเกาะเพื่อที่จะให้ค่าหัวของผมถึง1ล้าน และในที่สุดค่าหัวของนักดาบคนนี้ก็มีมูลค่าสูงถึง1ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะฮะ และผมก็คิดว่าผมน่าจะทำดาบเซเบอร์ V2 ได้แล้ว ซึ่งการอัปเกรดดาบเซเบอร์เพื่อให้เป็นขั้น2เนี่ยมันก็มีข้อกำหนดอยู่ว่าตัวผมนั้นจะต้องมีค่าหัว1ล้านขึ้นไป แล้วก็ให้ผมไปฆ่าใครก็ได้ฮะที่มีค่าหัวมากกว่า1ล้านเหมือนกัน โดยที่ตัวผมจะต้องมีดาบเซเบอร์อยู่ในตัว และตอนนี้ผมก็พร้อมทุกอย่างแล้วฮะ เหลือเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือไปฆ่าคนที่มีค่าหัวมากกว่า1ล้าน ผมก็เลยกลับไปที่คาเฟ่เพื่อที่จะไปขอใครก็ได้ให้ผมฆ่าที แต่ก็คงไม่มีใครจะบ้ามาให้ผมฆ่าหรอกนะฮะ แต่แล้วก็มีชายคนหนึ่งเขาบอกว่าจะให้ผมฆ่า มันคุ้นๆเหมือนคนที่จะให้ผมแลกผลพระเลยนะฮะ ค่าหัวของเขามีสูงถึง2,600,000เลยล่ะครับ ผมก็ไม่รอช้าที่จะจัดการกับเขา แต่ดูเหมือนผมจะฆ่าเขาไปกี่รอบกี่รอบ มันก็ไม่ได้สักที แล้วผมก็ยังไม่เอาดีกว่าฮะ ว่าตอนนี้มันก็ได้เวลาแล้วนะ ค่อยไปทำต่อในคลิปหน้าดีกว่าฮะ และสำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้ผมก็ขอขอบคุณมากเลยแหละฮะที่ให้ความสนับสนุนกัน ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีผมในวันนี้นะฮะ โอเค ผมก็ขอตัดจบ EP ที่ 6 ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ EP ต่อไปจะเป็นยังไงก็อย่าลืมไปติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ